ไฟสว่างมาก สวัสดีครับ ฟังเพลงดีกว่า สวัสดีครับ พรุ่งนี้นอนกี่โมงคะ เอาวันนี้ก่อนดีไหมคะ <laughs> วันนี้ยังไม่นอนเลยค่ะ โอ้ยมีนกร้อง สวัสดีครับพี่เยฟ สวัสดีครับพี่แอล สวัสดีครับพี่เค ร้องเพลงนะครับ เอาเพลงอะไรดี <laughs> ครับพี่เค เออคิดถึง เพลงอะไรดี เพลงอะไรดี ได้แค่เพลงเดียวอะครับ เพลงอะไรนะที่คน น่าจะชอบ ลองมองขึ้นไปบนฟ้า โอ้ยเพี้ยนมาก ลองมองขึ้นไปบนฟ้า ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวของ เรา ใช่ป่ะครับ ใช่หรือเปล่า <laughs> ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวของเธอ โอ้ยเดี๋ยวเขินแล้วเนี่ย <laughs> มาฟังเพลงดีกว่าฟังเพลงดีกว่า กีตาร์ค่อยทีหลัง โอ้ โฆษณาเยอะจริง สวัสดีครับ ไม่อยู่อ่ะ โห คนยังไม่นอนกันเยอะนะเนี่ย พี่นุ๊กสวัสดีครับ <laughs> พี่พิวหมอพิว คิดถึง พี่จิมมี่น่าจะหลับนะครับตอนนี้ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> สวัสดีครับพี่บอย สวัสดีครับพี่น้ำ สวัสดีครับพี่กัน เอาจริงๆก็เริ่มง่วงแล้ว แต่ feel มันได้อะ พอกลางคืนแล้วมันเริ่มตื่นแล้ว เออแต่ปกตินอนเร็วนะ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้อยากจอยคนนี้ อยากไลฟ์กับคนเนี้ย มาไหมเฮีย จึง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  หน้าตาความรักเออเฮีย เฮียฟอร์จะมาไหมนะ ครูกินสวัสดีครับ ปังปอนยังไม่นอนครับขอเป็นดีเจก่อน พี่หนิงสวัสดีครับ เฮียฟอร์สหายไปแล้ว ยินไว้เฮียฟอร์สไหม สวัสดีครับเฮียฟอส คิดถึงคิดถึง
ใช่เห
โอ้ยอยากไปหา
ว่างุย
<laughs> คิดถึง คิดถึงโอ้ย เสียงหาย
คิดถึงเหมือนกันน้อง
ต้องเจอกันแล้ว
ใช่นี่อยาก โหสีหน้าหันหน้ามาหน่อยอ่ะ
ทำไมครับเฮีย
มีแต่คนรอมีแต่คนรอดู
เอ๊ะเอ๊ะไหนไหน
รอก่อนรอก่อนแล้วกันนะมันต้องตูมเดียวนะ
<laughs> ได้
ตูมเดียวมันต้องเดือดเดือดทั้งไอจี
<laughs> ได้ครับเฮีย โอ้ยวันนี้เฮียออกกำลังกายยัง
เรียบร้อยครับ
โอ้
น้องอ่ะ
ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับเฮีย
เอ้ย แต่ไม่โชว์นะห้ามโชว์นะเก็บไว้โชว์ในโพสต์
ต้อง เก็บไว้ก่อน ปีหน้าเหรอครับเฮีย
อะไรนะเอ้ย
<laughs>
หล่อมันหล่อจริงๆเด็กคนนี้
อืมโอ้ยเฮียยังไม่นอนเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปอาบน้ำอะไรอย่างงี้
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยว
เราอ่ะ
สักแป๊บนึงผมก็ไปแล้วเนี่ยเฮีย
ไลฟ์แลบเหรอไลฟ์แลบเหรอ
<laughs> มาแบบเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็ไป
เหรอเออเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน
ได้ครับเฮียไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายนี่ทุกคน
คิดถึงความคิดถึงพี่วุฒิ
คิดถึงเหมือนกันซีหุ่นดีมาก
เอ้ยเน่เน่เน่
ไว้รอไว้ค่อยโชว์นะเก็บไว้ก่อนนะ
<laughs> ได้ครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
เจอกัน เฮียฟอสเฮียฟอส อืม อืมอืมอืมสวัสดีครับมาร์ค หายไวๆครับ อุ๊ยอุ๊ยคุกิน <laughs> ไม่ได้เปิดโชว์ <laughs> ตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ทุกคนต้องรีบไปนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาไม่สดชื่น ชอบเพลงไหน Delicate Lemon Rice คนนี้ ชอบคนนี้ร้องมาก จะเปิดให้ทุกคนฟังนะ แบบ สุดๆ โอ้เสียงเบามาก คิดถึงเซลเออร์เซลเออร์นอนก่อนซี <laughs> ตอนนี้เซลเออร์นอนแล้ว ซียังไม่นอนเลย ขอลาเวนเดอร์ ขอฝึกก่อนครับผู้กิน เสียงไม่ได้เลย เสียงแบบ เสียงไม่มาเลย <laughs> ต้องฝึกละ ต้องฝึกเยอะๆ ไปเจอครูกินข้างหน้าครูกินจะได้ อึ้ง <laughs> เพลงนี้ฟังแล้วแบบ ชิลมาก ก่อนนอนนะ ไหนอ่านคอมเมนต์หน่อยสิ ดูสิวสิ ขึ้นมาปูด ไหนคะใครเขียนคอมเมนต์อะไร สาธุครับครูกิน <laughs> น้องหมานอนแล้วครับพี่บอย ไหนมีคน คุยอะไรไหม โอ้ วันอื่นครับน้องจุงวันนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> น้องจุงแข็งแรงมากครับเห็นหุ่นแล้วยอมเลย พี่จิมมี่ เข้ากะหรือเปล่าวันนี้ ซีไม่แน่ใจ พี่จิมมี่ไม่เห็นเลย พี่อาร์มสวัสดีครับ สักเพลงก่อนนอนเร็วพี่ซี ไม่เอาตอนนี้เสียงไม่โอเลย Why you feel my sorrow with the world
สวัสดีครับพี่ปาล์ม เดี๋ยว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  พี่ซีใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรฟันขาวเชียว เดี๋ยวเดี๋ยวสระผมเกี่ยวอะไรกับฟันเนี่ย <laughs> จุง สวัสดีครับพี่ต้อง
If it means nothing to you, why you sing with me?
เออพี่ต้องแซว <laughs> กินส้มตำปูปลาร้าครับ เลยออกมาแบบนี้
ผิวดูใสขึ้น 95% ต้องใช้
อืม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  อ่า
Some people live for torture. Some people live just for the fame.
ตั้งแต่เรียนมกยังไม่เคยเจอพี่ซีเลย
Some people live for the power.
เราเรียนออนไลน์ไม่ใช่เหรอคะจะเจอได้ไง
Some people live just for fame again.
ฮัลโหล
Some people live the physical thing, still find what's within. I feel that before, and then life's so born, so full of the superficial.
เพลงที่รักเหรอคะ พี่ร้องเป็นพี่ร้องไม่เป็นอะค่ะ
Some people want it all, but I don't want nothing at all.
ขอไปฝึกก่อนนะคะ
If it ain't you, baby.
ร้องเป็นแล้วเดี๋ยวจะมาร้องให้ฟัง
If I ain't got you, baby. Some people want diamond rings,
เนี่ยแท็กพี่จิมมี่เยอะมากพี่จิมมี่หาย
want everything, but everything means nothing if I ain't got
ไม่เจอพี่ จิมมี่ พี่จิมมี่ทำงานแน่นอนดูจากทรงแล้ว
you. Some people search for a fountain, promises forever young.
อืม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  พี่คนนี้
Some people live Does it
It doesn't roll.
roses? That's the only way to prove you love them.
ชิงเฉา
And the world
大家好，
still
我是 C พูดได้แค่นี้ <laughs> ภาษาจีน
no one to share, no one who truly cares for me.
เอาจริงว่าเมื่อกี้ร้องเพลงปุ๊บหายไปหมดเลย <laughs> หายไปหมดเลย ไม่ร้องเลยเขิน
You, baby, 'cause I got you, baby. Some people want diamond rings, and I
ซีเกิดปีไหน
think, but everything
ปี 2542 ค่ะ
I ain't got you. Yeah.
โอ้น้องจุงอยากให้ซีร้องมากเลยขอวันอื่นนะจุงวันนี้ไม่ไหววะอืม What this song in I Got You เมื่อกี้ I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, open open sky. Oh my baby, I'm trying. Oh,
Boy, I hear you
in my dream I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when your life gets hard.
Lucky to be coming.
จำได้ว่าไลฟ์นานมากเลยนะตั้งนานแล้วแบบจำไม่ได้อะคือแบบไลฟ์นานมากอะแล้วก็มาไลฟ์อีกที
They don't know how long it takes.
Wait for love like this every time we say goodbye. Oh,
I wish we had
one more kiss.
I wait for you. I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming.
สวัสดีครับ
Lucky we're in love with
อันนี้พูดแล้วนะคะ ถ้าพี่ซีอ่านหนูก็จะไปนอนต่อได้ จะไปนอนต่อไปค่ะอุ้ยถ้าพี่ซีอ่าน หนูก็จะนอนต่อไปค่ะ โอ๊ยทำไมหาไม่เจอ คุณกีครับเมื่อกี้ผมร้องไปช่วงต้นแล้วก็เสียงหลงคีย์มากครับไม่ไหว <laughs> ตื่นเต้น คนเยอะ
The trees move so pretty. You're all I see as the world keeps spinning round. You hold me right here, right now.
ชิงเช้า
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
เฮ้ยร้องจนในห้องผีประทับใจ พี่อยู่คนเดียวครับน้องจงพี่กลัว
In every
<laughs>
Lucky to have seen where we stay.
Love from Malaysia.
Home someday.
I love you too ค่ะ ก็ เอา โอ้พี่อีฟเข้ามาแล้ว ฮัลโหล test <laughs> อ๋อ โอเคโอเคโอเค อืม หยอกกันใหญ่เลยครับ ใครอยู่ข้างหลังผมนะครับไม่มีครับ อยู่ตัวคนเดียวครับตอนนี้
When I was younger, I saw my daddy cry and curse at the wind.
Curse at the wind อืม
Broke his own heart and I watched
เนี่ยคนทยอยออกกันไปแล้ว น่าจะง่วงนอน
as he tried to
หรือว่าเบื่อผม
reset the wind.
เสียใจ
Mama always swore she would never let herself forget. That was the day that I promised I'd never sing of love
พี่เอสวัสดีครับ
does not exist. Darling, you are the only exception. You are the only exception. You are the only exception.
โอ้ ชอบมาก เสียง
You are the The exception.
ไม่เบื่อ ซีกลัวคนเบื่อ
Baby, I know somewhere deep in my soul,
Te amo. Can you say te amo?
love never left.
Te amo.
We've got to find other ways to make it alone or keep a straight face.
ถ้าพี่ซีอ่านจะตั้งใจทำงานค่ะ
I'm always in darkness,
พี่ซีอ่านแล้วค่ะพี่เจมมี่ <laughs>
not comfortable, distant
พี่ซีนอนดึกจัง
up until
ใช่ค่ะ เป็นแค่วันนี้วันเดียวนะ คะ
I've sworn to myself that I'm content with loneliness,
แต่วันอื่นพี่ นอนเร็วนะคะ หรือว่าจะนอนพร้อมพี่เลย
'cause none of it was ever worth the risk for you.
โอ้ยน่ารัก
The exception, you.
หนูว่าจะนอนแล้วเห็นพี่ซีเลยดูต่อโอ้ขอบคุณค่ะ
The exception, you are the only exception.
พี่บอยพี่บอยขอเพลง โอ้ยพี่บอย
The
ร้องร้องไม่ไหวอะ
exception.
วันนี้ สวัสดีครับน้องแกรน เพลงหนึ่ง เพลงหนึ่ง เพลงอะไรดี อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน ก็สบายดีนี่ ไม่เห็นจะเศร้าใจเหมือนที่ดูในหนัง ก็มีเธอดาดาดา เออ ไม่ต้องปวดหัวต้องคอยเอาใจอยู่เรื่อยไป หลอกตัวเองไปวันๆว่าไม่มีเธอก็อยู่ไหว บอกตัวเองไปวันๆว่าแค่นี้สบาย แต่ใจข้างในยังคิดถึง โอ้สูงมาก แต่ไม่มีเธอได้เลย สักวัน แต่ใจก็ยังคงแอบหวัง ได้นิดเดียว เอ้ยแต่ฝึกเพลงนี้ให้บูกินฝึกให้แต่ว่ายังไม่ได้เลยอะ เอ คนไกล ลองมองขึ้นไปบนฟ้า ลองมองขึ้นไปบนฟ้า ใช่ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่าอุ้ยไม่ไหววะ เสียงแย่มาก แค่นี้นะครับ ยอมเสียงตัวเองวันนี้ <coughs> ยอมแล้วครับ โอ้ยเสียง หายหมด <coughs> น้องจุงครับพี่ทำตามที่น้องจุงบอกครับ เสียงหายจริงๆ ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย เดี๋ยวพี่ไปนอนแล้วนะ <laughs> หูเคลือบทองแดง <laughs> เดี๋ยวไปนอนกันแล้วนะคะ ก็ ฝันดีนะคะทุกคน พี่ซีมาส่ง ก่อนนอนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายฝันดีนะคะ บ๊ายบายไปแล้วนะ ฝันดีครับน้องจูงไว้เจอกัน ดูแลตัวเองครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ ฝันดีนะคะ ก็วันนี้ นอนฝันดีแล้วก็ อย่าลืมฝันถึงซีด้วยนะคะ ขอให้ซีอยู่ในฝัน <laughs> บ๊ายบายส่งเข้านอนแล้ว <coughs> บ๊ายบาย Good night ค่ะ ต้องส่งจุ๊บได้ไหมคะถึงจะนอนหลับ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ